สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันสายๆหน่อยนะครับใกล้ๆเที่ยง ก็มีประเด็นที่จะพูดคุยกัน ช่วงนี้ก็มีข่าว ดิว ดิวบรูไนเขาบอกงั้นนะ ก็เป็นเรื่องของปากหอยปากปูนะ และวันนี้ก็มีข่าว เรื่องการฟ้องร้อง คดี ฟ้องกับนายศรีสุวรรณจันยานะครับปรากฏว่าศาลยกฟ้องนะครับ ที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ฟ้องนายศรีสุวรรณจันยา ถึงจะเกิดผลไม่เปิดผลก็แล้วแต่ครับ คือให้ศาลเขาตัดสิน ว่าจะผิดจะถูกยังไงก็ให้ศาลเขาตัดสินครับ ถูกต้องแล้วครับ ทนายประจำตัวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะ ต้องออกมาแบบนี้ครับ แต่ว่านายศรีสุวรรณจันยา นะ ก็ยังมีคดีอยู่ ก็ไม่ได้รอดพ้นทุกคดีหรอกครับ คือประเด็นเนี่ยมันเป็นคดีทางการเมือง ที่กล่าวหาว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับครอบงำ พรรคการเมือง ครอบงำรัฐบาลพูดง่ายๆนะครับ ก็ <coughs> มีการตีตกแล้ว ทนายความ ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ไปฟ้องต่อนะครับไปฟ้องกลับพูดง่ายๆศาลยกฟ้องนะครับ ประเด็นหนึ่ง ที่นายศรีสุวรรณจันยาพูดบอกว่า ถ้าใครสงสัยถ้าใครไปทำอะไรไม่ดีกับประเทศชาติ นะฮะ เขาเป็นคนไปฟ้อง ถ้างั้นก็ติดคุกหมดแล้วสิ ก็ได้เหตุได้ผลครับเคารพในการตัดสินใจของศาล มันก็ออกมาแบบนี้ครับก็ไม่เป็นไรครับให้ศาลตัดสินครับหนึ่งละครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรที่โดนกล่าวหาก็ ถือว่าพ้นมลทินไปนายศรีสุวรรณจันยา ก็ถ้าร้องด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ไม่เป็นปัญหาครับ แฟร์ๆต้องบอกแฟร์ๆครับ เราก็ไม่เข่นฆ่ากันถึงถึงตาย แต่ว่า โดยภาพรวมแล้วครับ การที่ฟ้องอะไรที่ที่มันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีมูลความจริง นะครับไปกล่าวหาคนอื่นเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้รอดเสมอไปนะ ผมบอกไว้ก่อนไม่ได้รอดเสมอไปครับแล้วนายศรีสุวรรณจันยาเองครับ ก็ไม่ใช่ว่ามีคดีเดียวครับ คดีเงินติดรั้วก็ยังอยู่นะ นะครับ คดีคดีเงินติดรั้วก็ยังอยู่ครับ ที่ตั้งบอกว่ากลุ่มที่รักชาติรักแผ่นดินเนี่ย ที่บอกว่านั่นนะ ก็ยังไม่จบสิ้นนะ ยังไม่จบสิ้น ก็ต้องรอดูแล้วครับว่าประเด็นแบบนี้ มันจะมีอีกกี่คดีครับ ไม่ใช่ว่าฟ้องแล้วฟ้องกลับไปแล้วมันไม่ผลอะไรไม่ฟ้องครับ อย่าคิดอย่างนั้นครับ ฟังเสียง เอฟ ซี ด้วยครับ เอฟ ซี บอกว่าฟ้องไปเถอะ ใครมาก็ฟ้องกลับแหละ ถ้าศาลตัดสินแล้วครับไม่มีมูลไม่มีการตัดสินแล้วครับ ว่าสิ่งที่ไปร้องเนี่ยหน่วยงานต่างๆนี่ครับมันเป็นเท็จ มันก็ต้องตั้งวอลลุ่มครับ ตั้งวอลลุ่มโต้กลับบ้างครับอย่าตั้งรับอย่างเดียวครับ หลังพิงเชือกกระถีบบ้างต่อยบ้างฮะ อย่าให้ เอฟ ซี นี่ลุ้นอยู่ตลอดเวลา ทำแบบนี้ถูกต้องแล้วครับไม่มีใครว่าหรอก ตอบโต้เขาบ้างครับ ไม่ใช่การหมัดอยู่ฝ่ายเดียว ฝากไว้เลยนะ คนที่เขารัก คนที่เขาหวงครับเขาก็ไม่อยากเห็นในสภาพแบบนี้ครับ อันไหนสู้ได้ก็ต้องสู้ครับ ไม่เจไม่ใช่เป็นพ่อพระตลอดเวลา ฝากไว้เลยครับ นี่คือ เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยนี่คือ เอฟ ซี ของท่านนายกทักษิณครับ อย่าให้เฉพาะ เอฟ ซี ออกมาป้องเลยฮะ ในด้านกฎหมาย คนที่รับผิดชอบกฎหมายครับ คนที่เป็นทนายความก็ต้องดูแลด้วยฮะ ต้องดูแลด้วย เอฟ ซี หลายคนครับบอกมา ว่าต้องจัดการครับกลุ่มพวกนี้ ก็อย่างที่เห็นครับ การไล่ล่าเนี่ยครับ มัน มันต่างกับคนที่ถูกล่านะต้องบอกเลย คนที่ถูกล่าเนี่ยต้องหนีอย่างเดียว แต่การไล่ล่ากลับบ้างเนี่ยครับ คนที่จะมาล่าเขาเนี่ย ก็ต้องคิดแหละครับว่าถ้าเขาสู้แล้วมันจะเป็นยังไง ต้องถามกลับอย่างเงี้ย ต้องมองกันแบบนี้ครับ เพราะประเด็นต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาตอนนี้ เอฟ ซี เองครับตั้งตัวไม่ได้เหมือนกัน ตั้งตั้งสติไม่มั่นคงเหมือนกัน บอกงั้นเลย เอาใจช่วยครับ ทีมกฎหมายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรทีมกฎหมายของพรรคครับใส่ให้เต็มที่ อย่ายั้งมือ ทำให้มันประทับใจ เอฟ ซี ไปเลยครับ ฟันต่อฟันตาต่อฟันอ่าตาต่อตาว่ากันไปครับ นี่คือความรู้สึกของพี่น้องประชาชนครับ นี่คือความรู้สึกของกองเชียร์ อย่าให้เขาท้อครับ อย่าให้เขาเบื่อหน่าย อย่างน้อยก็ฟังเสียง เอฟ ซี บ้าง พรรคเพื่อไทยเหมือนกันครับ ต้องตั้งวอลลุ่มเลยครับตั้งวอลลุ่มสู้เลย มึงมาแรงกูแรง มึงมาหมัดกูหมัด มึงมาเข่ากูเข่าประมาณนั้นเลยครับ อย่าไปอ่อนข้อครับ อย่าไปตั้งรับอยู่ฝ่ายเดียว นี่คือเสียงของกองเชียร์ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองครับ อย่าให้มันพูดได้ฝ่ายเดียวครับ เราช่วยอยู่แล้วครับเราเชียร์อยู่แล้ว อย่าให้เราหมดกำลังใจ ไม่ใช่ว่ามันเป็นอาสา มันมาชอบเองมันมาเชียร์เองครับ อย่าให้มีความรู้สึกอย่างนั้นครับ จริงอยู่ครับเราเป็นกองเชียร์มาด้วยใจ ด้วยใจรักครับ แต่ต้องทำอะไรให้มันประทับใจมวลชนด้วยครับ ไม่ใช่ว่ามีมวลชนอยู่แล้วครับแล้วแต่พวกมึงจะทำไม่ใช่ครับ ผมบอกเลยฮะ อย่าผลักมิตรให้เป็นศัตรู ไอ้ที่มีอยู่ครับรักษาไว้ครับแล้วก็หาเพิ่มครับ นี่คือส่วนหนึ่งครับในการติเตียนกัน ทำไมผมกล้าพูดล่ะครับ ผมไม่ได้ไปยึดโยงกับใคร รักก็คือรักชอบก็คือชอบ ช่องนี้แหละ เดี๋ยวอีกหน่อยครับ พี่น้องคอยติดตามเลยครับ ผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับ ผมจะรวมกลุ่มไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโคราชพี่แดงสามวาพี่ชัดทีโอทีหลายๆคนครับ ที่จะมารวมกลุ่มกันนะ จะเป็นอีกช่องหนึ่งครับได้เกิดขึ้นครับ ออกมาโต้กับพวกมันออกมาสู้กับพวกมัน นะ พี่น้องอยากสนับสนุนว่ามานะ ผมพูดตรงๆครับถ้าพี่น้องมีนายทุน มีทุนครับอยากเห็นภาพนี้ออกมาครับติดต่อผมมาได้ครับ ติดต่อผมมาได้ผมอยากทำฮะ คือผมเองผมมีธุรกิจของผมอยู่แล้วผมทำงานของผมอยู่แล้ว ผมทำงานอยู่แล้วครับ ผมอยากได้แอดมินสักคนหนึ่ง ที่ทำงานเชื่อมระหว่างตัวบุคคลต่างๆเนี่ยครับ อยู่ในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่แดงสามวาไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโคราชไม่ว่าจะเป็น พี่ชัดทีโอทีหรือผมหนุ่มศิลภูมิครับจะให้ผมไปนั่งอยู่ในสตูสตูดิโออยู่ตลอดเวลาไปดูแลทั้งหมดไม่ได้ครับ นะฮะ ในการเริ่มต้น พี่น้องสนใจติดต่อหนุ่มเสรภูมิมาครับพี่น้องอยากเห็นภาพนี้มาครับ นะ ลงทุนครั้งเดียวผมบอกเลย ไม่หนักหนาด้วย นะฮะ และจะเป็นสำนักข่าวเลย นะฮะกลุ่มที่มีใจเดียวกันนี่ครับมีอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยมาอยู่รวมกันเนี่ย นะฮะ ผมจะช่วยบริหารครับ ผมจะทุกคนนะครับอยู่ในสายตาพี่น้องอยู่แล้วครับการต่อสู้การจะทำอะไรเนี่ยครับ แล้วนักต่อสู้พวกนี้ไม่ต้องห่วงครับ ไม่เรียกร้องอะไรด้วย เจ็บเป็นเจ็บครับปวดเป็นปวดไม่เป็นไร นะฮะแต่การเริ่มต้นมันต้องใช้เงิน ผมบอกเลยฮะ มันต้องใช้เงินครับฝากไปถึงผู้ใหญ่ ที่มีใจรักความเป็นธรรมนะฮะ พูดกันกว้างๆแบบนี้เลย นะครับส่วนช่องผมเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วครับช่วงช่องแต่ละคนมันก็มีอยู่แล้วครับแต่การที่จะเอาหัวคิดต่างๆมารวมกันเนี่ย ผมบอกไว้เลยนะ ถ้าใครจะลงทุนให้ผมพูดไม่อายแล้วครับผมก็ไม่ได้ร่ำรวย ผมทำมาหากินผมก็เลี้ยงบริษัทเลี้ยง ตัวผมเองอะ ผมจะเอาเงินส่วนตัวผมมาทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ครับ ใครจะเป็นนายทุนบอกมาครับ นะ ใครจะเป็นเจ้าของบอกมา ผมมีวิธีการครับผมบอกเลยผมมีวิธีการ หรือพี่น้องจะรวมกันมานะครับอยากให้ช่องแบบนี้มันเกิดขึ้นครับยินดีนะ ซึ่งทุกคนก็ทำงานไปครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยากรหลายๆคนเนี่ยก็ทำงานส่วนตัวไปถึงเวลาก็มารวมกันครับแต่มันต้องมีแอดมินที่มาทำงานได้ครับ แอดมินผมหาได้ให้ได้ครับฝีมือดีด้วย ซึ่งพวกผมเองเนี่ยทำด้วย เขาเรียกว่าความรัก ในเขาเรียกว่าในสายเลือดในเรื่องออนไลน์ต่างๆนี่ครับ ก็อยากให้มันเกิดอยากให้มันเป็นครับ ฉะนั้นแล้วผมบอกเลยนะ ท่านใดจะมาร่วมไม้ร่วมมือกับผมอะ ติดต่อผมหลังไมค์ครับหรือ Facebook เลยหนุ่มเสรภูมิอะ พี่น้องสนใจนะ อยากรวมกลุ่มอยากเห็นช่องที่มันเป็นหลักๆครับ ที่จะมาต่อสู้กับไอ้พวกที่ปากหอยปากปูอยู่ทุกวันนี้ ยินดีครับยินดี แต่ว่าว่าจะให้ผมไปนั่งอยู่ในสตูดิโอไปนั่งคุม ทำไม่ได้นะ แต่ว่าผมมีวิธีการครับคนละทิศคนละทางมาอยู่รวมกันนี่ได้ครับ ผมไม่ใช่ว่าบีบบังคับพี่น้องนะครับไม่ใช่ว่าเอ๊ะมีคนฟังแล้วมีคนดูแล้วหนุ่มเสรภูมิจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ครับผมก็อยากให้หลายกลุ่มนะฮะซึ่งยังด้อยด้วยศักยภาพผมบอกเลยฮะ ก็ทำมาทำตามมีตามเปิดเกิดกันเนี่ยอยู่คนละมุมอยู่คนละทิศ นะฮะ ซึ่งบอกตรงๆครับช่วยตัวเองมาตลอดนั่นแหละ ก็ฝากไว้ครับว่าประเด็นแบบนี้ครับการต่อสู้มันต้องมี ต้องมีอาวุธนะ ต้องมีอาวุธครับ ไม่ใช่ละเหเร่ร่อนกันไปเรื่อยอย่างนี้ครับผมก็บอกว่าชีวิตผมมันเป็นแบบนี้ <coughs> การต่อสู้มันก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ นะ แต่พี่น้องอยากเห็นภาพที่มันออกมาแล้วบอกว่าเออนี่คือหน่วยหนึ่งนะ ที่จะออกมาต่อสู้กับไอ้พวกที่มันจะล้มรัฐบาล มันที่ลุกรัฐบาลอยู่ตอนนี้ครับจะตอบโต้กันยังไงหามุมยังไงครับมาแก้ไข ก็ว่ากันไปครับ ก็ไม่ทำก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้บอกเลยไม่ได้ไม่ได้บังคับครับ ไม่ทำผมว่าผมก็ทำแบบนี้อยู่แล้วนะครับต่างคนต่างทำอยู่แล้วครับแต่ว่าผมอยากได้เอากลุ่มพวกนี้มารวมกัน แล้วมาทำอะ หลายๆหัวคิดดีกว่าหัวคิดเดียวครับ ให้เกียรติทุกคนครับเข้าไปอยู่ในช่องเดียวกันครับพี่น้องก็จะได้นะไม่แยกไปไหนฮะ รวมกลุ่มกันครับมีแสดงความคิดเห็นกันออกมา อย่างชัดเจนครับ นี่คือแนวความคิดของผมนะครับที่พูดคุยกับเพื่อนฝูงแล้วแต่ด้วย นะครับทุนทรัพย์เราน้อย นะ ไม่สามารถที่จะไปซื้อคอมพิวเตอร์ไม่สามารถที่จะมีห้อง ให้แอดมินเนี่ยได้ทำงานได้เต็มที่ ตรงนี้แหละครับ ผมถึงบอกว่าท่านใดสนใจท่านใดจะมาร่วมงานกับเราก็ยินดีนะยินดีนะครับผมก็อยากรวมเพื่อนฝูงมาทำงานนะครับในส่วนตัวผมแล้วนะผมไม่ทำกับใครผมก็ได้ผมทำส่วนตัวผมก็ได้ครับแต่ว่าพี่น้องก็ถามมาครับหนุ่มโคราชไปไหนพี่แดงสามวาไปไหนนะครับพี่ชัดไปไหนครับก็ถามมาครับแต่ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกพี่น้องได้ฮะ แต่ผมสามารถรวมคนกลุ่มพวกนี้ครับมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันได้ครับ ด้วยวิธีการหลายวิธีการด้วยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย ก็ฝากไว้กับ ในเรื่องแบบนี้นะฮะ ฝากไว้เป็นคลิปนี้ให้พี่น้องได้คิดได้ได้ฟังกันนะครับขอบคุณครับ